สวัสดีครับ พบกับรายการ เจ้าหน้าที่พละศึกษาพาเที่ยว ผมนายปริญญาอินเอี่ยม เจ้าหน้าที่พละศึกษาอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยววัดป่าสว่างบุญ และจุดเด่นของที่นี่ก็คือจะมีเจดีย์500ยอดครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ พระมหาเจดีย์500ยอด มีชื่อว่า พระมหารัตนโลหะเจดีย์ศรีศาสนโพธิสัตว์สว่างบุญ500ยอด ซึ่งมีขนาด 50 เมตร 9 ชั้น ตัวองค์เจดีย์เป็นรูปปั้นรูปแบบสวยงามปราณีตเคลือบสีทอง หมดทุกองค์ โดยเจดีย์ใหญ่นั้น จะครอบเจดีย์เล็กไว้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งในเจดีย์องค์เล็ก ได้อัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระเศียรจากวัดเนปาลลุมพินี ประเทศเนปาล โดยเจ้าวาด วัด เนปาลลุมพินี ได้มอบให้พระอาจารย์หลวงพ่อสมชาย ปุญญมโน เจ้าวาดนำมาบรรจุ และมีพระบรมสารีริกธาตุ จากประเทศอินเดีย ศรีลังกาบรรจุในเจดีย์ตั้งอยู่ตรงกลาง เป็นองค์ประธาน มีองค์บริวาร500องค์ ทุกองค์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุมงคลของมีค่า จากผู้มีจิตศรัทธา นำมาร่วม เจดีย์เริ่มสร้างวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2548 จากการร่วมมือร่วมใจ ของผู้มีจิตศรัทธามากมาย สะท้อนให้เห็นภาพ ของความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาชัดเจน และสะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีของชาวพุทธ ทางขึ้นสู่เจดีย์ องค์ประธาน มีอยู่4ทิศ มีซุ้มครอบบันไดทางเดินขึ้น ตลอดจนถึงตัวเจดีย์ด้านบน ทั้งหมด7ซุ้มในแต่ละทิศ เมื่อขึ้นถึงด้านบนจะมีองค์ เจดีย์ประธานองค์เล็กอันเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุทั้ง3ประเทศ ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ตั้งตระหง่านสวยงาม พระองค์เจดีย์นี้ เป็นลักษณะปูนปั้นสวยงามประดับกระจกทับทิมโดยรอบ ถอดแบบ ส่วนมาจากยอดเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พุทธคยาประเทศอินเดีย ครับสำหรับ ประวัติความเป็นมาของเจดีย์500ยอด ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปผม จะพาทุกท่าน ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ มีชื่อว่าน้ำตกบึงไม้ครับผม และแล้วเราก็มาถึงที่น้ำตกบึงไม้กันนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำลุงแพรครับ ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นี้ครับสวัสดีครับลุงแพรครับ
ครับ สวัสดีครับ
แต่ผมจะถามว่า สถานที่นี้ ท่องเที่ยวเนี่ย ที่เนี่ย ส่วนมากจะขายอาหาร แบบไหนครับ
ขายอาหารตามสั่งครับ
ครับ
ขายอาหารตามสั่งที่ไอ
เช่นอะไรบ้าง
อย่างที่ว่าถ้าสั่งก็มีทุกอย่างอะที่เขามีกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีลูกชิ้นมีอะไรโอ้หลายๆอย่างที่จะกินอ่ะ
ครับ แล้วถ้านักท่องเที่ยวเขาไม่เตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์มาในการเล่นน้ำเนี่ยเราจะมีบริการอะไรไหมครับ
แม้ เขามีให้เช่าครับมี
อ๋อ
เรือพยัคฆ์แล้วก็ห่วงยาง
ครับ ครับผม
แล้วก็ ไอ้ที่เด็กๆเล่นอ่ะมันมีหลายอย่างอ่ะ
อ๋อครับ แล้วส่วน
เสื้อชูชีพก็มี
แล้วส่วนมากเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวช่วง วันไหนบ้างครับ
เขามาทุกวันแต่ว่าวันธรรมดาจะมีน้อย
อ๋อครับ
ไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลอย่างนี้คนเยอะ
ครับ อ๋อครับ
คนเยอะเลย
แล้วผมขอถามหน่อยครับว่า ซุ้มเนี่ยครับเราจะเก็บค่าบริการยังไงครับ
อ๋อซุ้มนี่มันก็มีคนมาลงทุนไว้มีคนมาสร้างแล้วทีนี้เขาก็เก็บซุ้มละ100
ครับ ครับผม
หรือ80มันจะมีหลายหลักหลายราคา
อ๋อ
มันกว้างใหญ่หน่อยๆก็100
อ๋อครับ
แต่100ไม่ได้ว่าจะมีจำกัดเวลานะครับ ให้ทั้งวัน
อ๋อให้ทั้งวัน
ให้ทั้งวัน
อ๋อไม่จำกัดเวลา
แล้วแต่จะอยาก กลับเวลาไหนก็ได้
อ๋อครับ อ๋อครับ
หรือไม่กลับก็อยู่ที่นี่ทั้งวันก็ได้
ครับ
อันนี้ไม่มีเวลา
อ๋อ
จำกัด
ครับ
ให้ทั้งวัน
อ๋อผมก็จะขอขอบคุณลุงแพรนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ที่ให้ข้อมูลนะครับ สำหรับท่านใดครับที่แวะผ่าน วัดป่าสว่างบุญมาก็ ขอเชิญแวะ มาเที่ยวที่น้ำตกบุงไม้นะครับ เป็นสถานที่ต่อไปได้นะครับที่นี่บรรยากาศดีร่มรื่น อาหารก็อร่อยนะครับ สำหรับตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อำเภอหน้าครับสวัสดีครับ